ยินดีต้อนรับ คณะตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ประจำปีพุทธศักราช 2568 ประวัติสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การกำกับดูแล โดย นายสัญญายุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย ตั้งอยู่เลขที่ 21/1 หมู่ 3 ตำบลไชโย อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง บริเวณทางเข้าวัดไชโยวรวิหาร และตลาดต้องชมอำเภอไชโย เป็นอาคารติดกับห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโย จัดตั้งโดยกรมการศึกษานอกโรงเรียน ดำเนินการขอสถานที่ใช้ในการดำเนินการก่อสร้างห้องสมุดอำเภอไชโย จากวัดไชโยวรวิหาร และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานดำเนินมาเปิดห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโย ในวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2536 และในปีพุทธศักราช 2548 กรมการศึกษานอกโรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนเป็นสำนักบริหารงานการศึกษานอกระบบโรงเรียน และได้รับการแต่งตั้งและเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ในปีพุทธศักราช 2551 และในวันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2566 ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ พระราชบัญญัติกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. 2566 โดยมีสาระสำคัญคือ การยกเลิกพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พ.ศ. 2551 และยกฐานะสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นไป 60 วัน หรือตรงกับวันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม 2568 โดยยกระดับจากสำนักงานกศน.เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบ คือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สถานศึกษาจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย มาจนถึงปัจจุบัน ข้อมูลสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย บริหารงานโดย นางสาวพจนา ธุระนนท์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย มีบุคลากรทั้งสิ้น 16 คน ดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน 1 คน บรรณารักษ์จำนวน 1 คน พนักงานราชการตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน 11 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 1 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 1 คน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 419 คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 26 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 134 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 259 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย เป็นหน่วยงานทางการศึกษา จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับประชาชน 3 รูปแบบ ได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยวิธีหลากหลายตามความต้องการและความสนใจของผู้รับบริการดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี การพัฒนาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมและพัฒนาห้องสมุดประชาชน ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน และศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เช่น กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน รถโมบาย ให้บริการแนะนำหนังสือประเภทต่างๆ เป็นต้น การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมการพัฒนาตนเอง ผ่านกระบวนการเรียนรู้ตามความเหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการอาชีพให้กับชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบการจัดการศึกษาแบ่งเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้นรูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นรูปแบบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย และการจัดการเรียนการสอนให้ผู้ไม่รู้หนังสือ แก่นักศึกษาและกลุ่มเป้าหมายทุกประเภททุกช่วงวัย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้เข้าถึงการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลายดังนี้ 1. การจัดการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 2. การจัดการเรียนการสอนให้ผู้ไม่รู้หนังสือ 3. การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาปลายภาค และการสอบวัดความรู้ระดับชาติ NNET 4. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ 5. โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา พิธีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ความแข็งแรงของอาคารเรียน อาคารเรียน ห้องเรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย เป็นหน่วยงานทางการศึกษาในระดับอำเภอ เป็นอาคารติดกับห้องสมุดประชาชนอำเภอไชโย มีความแข็งแรง ปลอดภัย เป็นเอกเทศ และมีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล ซึ่งจัดตั้งอยู่ตำบลทั้ง 9 แห่งในเขตอำเภอไชโย โดยได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการใช้สถานที่เป็นห้องเรียนในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มีความเพียงพอในการดำเนินงาน ระบบป้องกันอัคคีภัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย มีถังดับเพลิงจำนวน 2 ถัง และอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน แต่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 9 แห่ง ไม่มีถังดับเพลิงในห้องเรียน จำนวนครูต่อการจัดการเรียนการสอน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย มีครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน 9 คน เป็นผู้รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีผู้เรียนในความรับผิดชอบห้องเรียนละไม่ต่ำกว่า 40 คน และมีกลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือในความรับผิดชอบจำนวน 2 กลุ่ม กลุ่มละ 35 คน ซึ่งมีจำนวนครูต่อการจัดการเรียนการสอนเพียงพอในการจัดการเรียนรู้ สื่อการสอนและอุปกรณ์การสอน อุปกรณ์การเรียนสำหรับผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย มีงบประมาณในการสนับสนุนสื่อและอุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอน ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ จากหน่วยงานต้นสังกัด เช่น หนังสือเรียน วัสดุอุปกรณ์การจัดกิจกรรม เป็นต้น ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัด ไม่เพียงพอในการจัดการเรียนรู้ และได้รับความอนุเคราะห์จากภาคีเครือข่าย ในการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์บางส่วน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ อาคารสถานที่ เป็นต้น ห้องน้ำในสถานศึกษามีความสะอาดและปลอดภัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย มีห้องน้ำในการให้บริการจำนวน 2 ห้อง แยกชายหญิง มีความสะอาดและปลอดภัย โดยดำเนินการตามแนวทางการปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โครงการสุขาดีมีความสุข โดยใช้หลัก 5 ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม โดยดำเนินการอย่างเรียบง่ายประหยัดพอเพียง ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 9 แห่ง มีห้องน้ำในการให้บริการจำนวน 7 แห่ง และใช้ห้องน้ำร่วมกับชุมชนจำนวน 2 แห่ง จุดเสี่ยงในสถานศึกษาที่เห็นควรแก่การปรับปรุงแก้ไข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย ไม่มีจุดเสี่ยงในสถานศึกษา ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 9 แห่ง มีจุดเสี่ยงที่เห็นควรแก่การปรับปรุงแก้ไข เนื่องจากสถานที่ได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนหรือภาคีเครือข่ายที่ไม่ได้ใช้งาน บางแห่งไม่ได้อยู่ในเขตชุมชน บางแห่งตั้งอยู่แบบเอกเทศ ไม่ใช่สถานที่สัญจรของคนในชุมชน มีจุดลับตาคนหรือมุมอับ จุดเสี่ยง ทั้งในห้องเรียนและบริเวณภายนอก เกิดการลักขโมยสิ่งของของสถานศึกษา เช่น พัดลม มิเตอร์น้ำ เครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้น และมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของบุคลากรที่ประจำอยู่ในแต่ละตำบล สถานศึกษาได้ดำเนินการป้องกันแก้ปัญหาในเบื้องต้น โดยการไม่ประจำอยู่ในสถานที่ในยามวิกาล ครูเข้าออกพร้อมกับผู้เรียนหรือผู้รับบริการ เป็นต้น ปัญหายาเสพติดและสารเสพติดในสถานศึกษา สถานการณ์โดยรอบสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย มีความตระหนักถึงปัญหายาเสพติด จึงมีการดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับกระบวนการเรียนรู้ การป้องกันและการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จากปัจจัยเสี่ยงรอบสถานศึกษาที่มีพฤติกรรมไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยการดำเนินงานตามแนวนโยบาย และร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และดำเนินโครงการห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีเป้าหมายเพื่อให้นักศึกษาเป็นผู้ที่มีความรู้ควบคู่ด้วยคุณธรรม ไม่ฝักใฝ่อบายมุขและไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไป ผลการดำเนินการของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไชโย ดำเนินการจัดการศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ รางวัลองค์กรนักศึกษา มีผลการดำเนินงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับดีเยี่ยม รางวัลระดับประเทศ รางวัลชมเชย ประเภทนวัตกรรมการจัดการขยะ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม สำหรับนักศึกษาสกร.ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รางวัลระดับพื้นที่ รางวัลชมเชย ประเภทนวัตกรรมจากขยะ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม สำหรับนักศึกษาสกร.ระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รางวัลชมเชย ผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ พวงมาลัยจากผ้า ระดับจังหวัด ประจำปี 2567 นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาได้พัฒนาตนเองดังนี้ สิบตำรวจตรีชัยพัฒน์ อุบลแย้ม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ ณ จังหวัดนครปฐม นางสาวจิรารัตน์ เอี่ยมสะอาด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และเข้ารับการศึกษาต่อ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา คณะครุศาสตร์ สกร.ระดับอำเภอไชโย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ